ในเมืองไทยที่สามารถจัดกีฬาเจ็ตสกีจนเป็นที่ยอมรับไปได้ทั่วโลกอะค่ะ
เนี่ยปกติแบบเราชอบกีฬาแบบ เจ็ตสกีอะไรอย่างงี้บ้างไหมคะ
ปกติเนี่ยคือไม่ใช่นักแข่งแต่เคยเล่นตอนเด็กๆแต่กีฬาเจ็ตสกีเนี่ยแค่ดูก็มันแล้วพี่คือชอบเชียร์ชอบลุ้นไปแล้วยิ่งพอเมืองไทยเราเนี่ยจัดมาถึง 20 ปีแล้วแล้วยังได้แบบการยอมรับขนาดทั่วโลกขนาดนี้เราก็รู้สึกภูมิใจ
ค่ะ
เห็นว่าพอลลี่เคยเล่นใช่ไหม
พอลลี่ล่ะคะ
ใช่เคยเล่นค่ะเพราะว่าตอนที่ไปอยู่บาฮามัสแบบอยู่ปีนึงก็เลยชอบ
อืม
เล่นจนแบบสะโพกแตกไปครั้งหนึ่งอะไรเงี้ย
มันมีเสน่ห์ยังไงบ้างคะสำหรับเจ็ตสกี
คือชอบความเร็วอะค่ะแล้วก็รู้สึกว่าถ้าสมมติเราหล่นไปอะไรเงี้ยมันก็อยู่ในน้ำอะก็ไม่อันตรายมากไม่บาดเจ็บเยอะอะไรเงี้ยแต่สะโพกแตกนะ <chuckles> สะโพกแตก
นี่คือเปลี่ยนข้อสะโพกแล้ว
แต่ว่าข้อสะโพกแล้วอะไรเงี้ย
แล้วก็อาจจะคิดว่าแบบเหมาะกับผู้ชายมากกว่าไหมคะกีฬาเจ็ตสกีเนาะจริงๆผู้หญิงก็เล่นได้
ไม่นะคะจริงๆ จริงๆก็ใครก็เล่นได้นะคะจริงๆก็ชอบดูอยู่แล้วด้วย
อืม
ค่ะ
เจ๊ว่าเหมาะกับทุกเพศทุกวัยค่ะขนาดคนที่งงๆอย่างเจ๊ก็ยังเหมาะเลยค่ะ
เล่นได้เนาะ
<laughs> เล่นได้เล่นได้เล่นได้
ให้
เอาฝากหน่อยสำหรับงานนี้ค่ะ
ค่ะก็อยากฝากให้คนไทยทุกคนนะคะช่วยให้กำลังใจงานนี้ให้ประสบความสำเร็จแล้วก็มีชื่อเสียงโด่งดังนะคะจะได้มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวเมืองไทยมาดูมาแข่งกีฬานี้นะคะแล้วก็ภูมิใจในการเป็นคนไทยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ดาวกระจายว่าไงคะ
อ้าว ฮัลโหล
วันนี้ควงกันออกงานค่ะ
ไม่มีอะไรมากค่ะออกงานคู่กันเนาะ
วันนี้ออกงาน
อืม
ไม่ออกงานคู่กันนานยังคะเนี่ย
ก็
นานนาน
ล่าสุดไปถ่ายรายการแล้วก็ก่อนหน้านั้นก็มีงานเดินแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ดูรับงานบ่อยขึ้นไหมคะคู่กันเดี๋ยวนี้
ก็เพิ่งมีงานเนี้ยพี่
มีคนติดต่อมาเยอะไหม
<laughs> หลังจาก 3 งาน ก็มีบ้างค่ะส่วนใหญ่ก็ไปหมดนะตามที่เขาเชิญมา
เรามีแบบเลือกไหมคะหรือว่าแบบกลัวว่าจะเป็นแบบกระแสอะไรอย่างงี้ไหมว่าแบบรับงานคู่กันอะไรเมื่อก่อนนี้ก็เว้นไปนานเนาะ
ไม่เลยไม่เลยไม่เลยยังไงยังไงก็ได้ค่ะก็คือดูว่างานเหมาะสมกับเราสองคนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะนี่ยังผ่อนโทรศัพท์ไม่หมดเลยก็ โอเค
ใครเป็นคนตัดสินใจเลือกในการรับงานมากกว่ากัน
<laughs> ก็ทั้งคู่ค่ะถ้าเกิดเป็นงานคู่ก็คุยกันว่าเหมาะหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดเหมาะก็ยินดีมา
อย่างนี้รับงานแพ็ค
ก็คือต้องเลือกดูเป็นงานๆด้วยใช่ไหมคะที่จะออกคู่กันอะไรอย่างเงี้ย
ก็ส่วนใหญ่ว่างานไหนงานอะไรที่มันเหมาะ ก็ยินดีค่ะแต่ว่าถ้าเกิดงานที่ดูไม่ใช่สไตล์จะเลยอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่ใช่อะไรค่ะ
ออกงานคู่กันค่าตัวต้องแบบอันนี้ไหมคะ
ออกงาน ค่าตัวแพงไหมคะ สูงไหมคะ
สูงไหม
ไม่ไม่ไม่ปกติธรรมดาเหมือนก็ค่าตัวของเจ๊ก็ส่วนของเจ๊ของพอลลี่ก็ส่วนของพอลลี่ใช่อย่างนั้น
ใช่
ให้พอลลี่ตอบบ้าง
เลยค่ะ เออลืมเลยเนาะ
เออ
ค่ะ <chuckles>
เป็นไงบ้างคะแบบออกงานคู่กัน
ก็ปกติค่ะก็รู้สึกดีอยู่แล้วทำงานกับเพื่อนเพราะฉะนั้นเราก็จะเหมือนแบบสบายใจอะค่ะ
ค่ะ
เหมือนรู้จักกันอยู่แล้วก็ทำงานก็ง่าย
อื
แต่มันก็ยิ่งเป็นกระแสจิ้นเข้าไปอีกอะไร
ม
ใช่
อย่างเงี้ย
คนนี้เขาจิ้นหลายคนนะไม่ได้จิ้นแค่พอลลี่นะจิ้นหลายคนเออ
แต่เอาโอกาสนอกจอเยอะกว่าอะไรอย่างงี้
อ๋อก็สนิทกันก็ยังไปไหนมาไหนด้วยกันเนาะก็แบบสนุกอะไรเงี้ยค่ะอยู่กลุ่มเดียวกัน
ก็นี่ไงเดี๋ยวได้ค่าตัวมาวันนี้ก็ไปเลี้ยงข้าวเจี๊ยบ
ใช่ เจี๊ยบก็จะบอกให้เลี้ยงข้าวจริงๆเจี๊ยบรวยกว่าแต่ชอบบังคับให้เลี้ยง <chuckles>
ครับ อืม <laughs> ถามถึงความสนิทหน่อยละกันค่ะมันพัฒนาขึ้นสนิทมากขึ้นหรือมีอะไรเปลี่ยนแปลงอย่างนี้ไหมคะเราสองคน
ยังไง
ก็เป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมค่ะแต่ว่าก็เป็นเพื่อนที่เราสนิทแล้วก็ไว้ใจเวลามีเรื่องอะไรก็ปรึกษากันได้
ไว้ใจมากขึ้นไหมคะ
ก็ไม่ได้ขโมยตังค์แล้วนะ
<laughs>
ของที่บ้านก็ยังอยู่ครบค่ะก็ไว้ใจค่ะไว้ใจ
เหมือนไปออกรายการแล้วพอลลี่บอกว่ามันเป็นเหมือนคนในครอบครัวเราเหมือนกัน
ใช่ก็สนิทกันอะไรเงี้ยค่ะพอลลี่ก็ไปเล่นบ้านเจี๊ยบบ่อยอะไรเงี้ยแล้วก็เล่นกับน้องเวลาอะไรเงี้ยค่ะก็สนิทกัน
อืม
น้องเวลาเห็นหน้าเจี๊ยบก็แบบพี่พอลลี่อยู่ไหนอะไรเงี้ยก็เหมือนเป็นอาเป็นอะไรไปอะไรเงี้ยค่ะ
แสดงว่าเรา ค่อนข้างไปบ่อยเหมือนกันใช่ไหม
เอาจริง
ไปค่ะก็สนิทคุณแม่เขาใจดีคุณแม่บอกมากินข้าวเลยเนี่ยน้ำหนักขึ้นแล้วเนี่ยเป็น10โลแล้วพอลลี่
เอาจริงเหมือนหลายคนยังสับสนกับสถานะของเราสองคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่ามันยังไง
อุ้ยไม่ต้องสับสนสับสนทำไม ไม่ต้องสับสน
เป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกันใช่
ก็ยังบอกเป็นเพื่อนกันเนาะ
ใช่แล้วใช่แล้วเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันค่ะ
ค่ะ
โอกาสพัฒนาความสัมพันธ์จะมีไหมคะ
เวลาที่เขาถามนะโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์จะเป็นยังไงคะ
ก็ลุ้นก็ลุ้นก็ลุ้น
คือไม่ใช่งานลุ้นเองนะพี่เขาลุ้นกับเจี๊ยบเอง
อ่า
ก็ต้องดูไปในอนาคตอะค่ะ ตอนนี้ยังไม่ใช่เหมือนหนังเพื่อนสนิทค่ะยังไม่ใช่
ใช
พอลลี่เรามีห่วงไหมคนนี้เขาแบบฮอตขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ย
่ เป็นห่วงมากกว่าค่ะแค่นั้นเองไม่ห่วงอยู่แล้วอะ
ห่วงในด้านไหนบ้าง
ห่วงก็เรื่องสุขภาพเพราะว่าเขาฮอตขึ้นงานก็เยอะขึ้นอะไรเงี้ยบางทีโทรมาแบบเฮ้ยเราวันนี้เราจะตายแล้วนะแบบไม่ได้นอนเลยแล้วบอกเจี๊ยบใจเย็นเจี๊ยบดูแลตัวเองนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะแค่นั้นเองไม่มีอะไร
ค่ะ เรื่องสาวๆนี่กังวลไหมคะ
ไม่มีใครเข้ามา
ให้เจี๊ยบตอบเอง ให้เจี๊ยบตอบเอง
ไม่มีใครเข้ามาเนาะ
ดีกว่า
เออ
เหมือนทั้งคู่ก็ไม่มีใครแบบเข้ามาของแต่ละคนอะไรอย่าง
ก็
คือโดยของพอลลี่ยังค่ะพอลลี่ยังแบบรู้สึกว่าตอนนี้ก็รับงานที่อื่นด้วย
งี้ไหมคะแบบ อืม อืม
ใช่ไหมคะก็กำลังจะมีผลงานกับทาง Workpoint ด้วยค่ะ
อืม
ก็เลยโฟกัสเรื่องนั้นก่อน
อืมแล้ว
ใช่
เจี๊ยบล่ะคะมีหนุ่มสาวอะไรเข้ามายังไงบ้างคะ
ก็ไม่มีเลยนะพี่
อืม
คือเดี๋ยวขึ้นเบอร์ใต้หน้าจอนะสามารถติดต่อได้ตามหมายเลขที่
อ้าว
<laughs> ไม่ใช่
เอ้ ย
ส่วนตอนนี้ก็ทำงานหนักนี่เดี๋ยวงานนี้เสร็จจะต้องวิ่งกลับอยุธยาต่อเลยอะไรเงี้ยแล้วก็อยู่เวรถึงเที่ยงคืน
อืม
แล้วกลับมาทำงานใหม่
หรือว่าเป็นเพราะว่าภาพของเราสองคนมันแบบคู่กันก็เลยไม่มีใครกล้าเข้ามาหรือเปล่า
ไม่เราสองคนน่ารักไงคู่กันแล้วน่ารักใช่ไหม
เออ
เออ <laughs> นี่เจี๊ยบก็เพิ่งแซวเนี่ยเอาอะไรมาห้อยคออะไรเงี้ยเมื่อกี้ก็แบบไม่อะไรก็ไม่รู้ว่า
ไม่ก็ดีค่ะเป็นเพื่อนกันแต่ว่าจะก็ยินดีหมดค่ะจิ้นกับใครก็ได้ถ้าเกิดคนดูชอบแล้วก็เขามีความสุขแล้วก็ยินดีอยู่แล้วให้เป็นความสุขของประชาชน
ใช่เขาจิ้นเยอะ
แต่ก็ยังไม่มีตัวจริง กันนะคะหรือจะเป็นตัวจริงกันเองหรือยังไง
ยังเลยยังเลย
หรือแอบ
ก็
คุยอะไรอย่างนี้
เออ
ไม่คนนี้เขาตัวจริงของเจี๊ยบนี่
โอ้
เอ้
คน
ย
อย่ามาอย่ามา
นี้
ไม่เปิดไม่เปิด
อะไร
หรือว่าตอนนี้ที่เราไม่กล้าเปิดเพราะว่าอยากจะแบบ
เป็นคู่
จับคู่จิ้นกันไว้เรียกงานอะไรอย่างนี้ก่อนไหมคะ
เพื่อแบบเรียกงาน
ไม่นะแต่ปกติคือถ้าเกิดเรามีใครคู่จิ้นจริงๆแบบไม่ใช่คู่จิ้นหมายถึงว่าถ้าเกิดมีใครจริงๆที่เข้ามาแล้วคนนั้นใช่อะไรเงี้ยก็คงบอกอะไรเงี้ยแต่อันนี้คือมันเป็นเพื่อนกันที่แบบชอบไปไหนมาไหนด้วยกันกินข้าวด้วยกันอะไรเงี้ยคือถ้าจะไม่ใช่สไตล์แบบนี้ก็อาจจะไม่ได้เป็นข่าวก็ได้
อืม ใช่ อืม
ลุ้นไม่ขึ้น
ก็เอาเป็นว่าเป็นเรื่องของอนาคตดีกว่า
เบื่อไหมคะมีคนแบบว่าคอยถามสถานะของทั้งสองอยู่ตลอด
ไม่เลยค่ะก็รู้สึกขอบคุณว่าได้เป็นที่สนใจของทุกคนเวลาคนมี ให้ความสำคัญกับเราก็ดีใจอะค่ะ
ค่ะพี่พอลลี่ช่วงนี้มีแบบมี plan ไปเที่ยวต่างประเทศหรืออะไรอย่างงี้ไหมคะ
มีค่ะเดี๋ยวก็ไปกับเจี๊ยบเนาะแต่ว่าก็คือมีเพื่อนไปด้วยหลายๆคนนะคะ
เดี๋ยวดูก่อนว่าจะว่าง
ไปที่ไหนคะ
ใช่
หรือเปล่า
น่าจะไป
อาจจะไปญี่ปุ่นเพราะว่าชอบไปญี่ปุ่นกัน
เออ
ไปเที่ยวใช่ไหมคะพี่
ใช่ค่ะไปเที่ยว
ใช่ค่ะ
มี plan ช่วงประมาณเดือนไหนอะคะที่จะไป
ช่วงเดือนไหนนะ
อาจไม่แน่ใจว่าเป็น มกราปีหน้าหรืออะไรหรือเปล่าเพราะว่าจะมีช่วงวันหยุดปีหน้าแต่ว่าจะต้องรอดูคิวละครก่อนว่าเราว่างหรือเปล่าถ้าว่างก็อาจจะไปได้
แต่ว่าปีหน้าก็ยังลุยละคร เยอะเหมือนเดิมไหมคะ
ก็เท่าที่ plan ไว้อาจจะมีละครค่ะ
อืม
แต่ก็ต้องดูคิวก่อน <laughs> คิวแน่นมากตอนนี้
ละครกับน้องน้องก้าวป่ะคะหรือ
อ๋อใช่น้องก้าวนี่น่าจะฉายปลายปีนี้ค่ะเป็นซีรีส์โปรเจกต์ Love Song Love Story อะค่ะของทาง GMM 25 นะคะแล้วก็อย่าลืมติดตามชมนะคะแพ้ใจค่ะแพ้ใจ
มาหรือเปล่า เออ
ค่ะ
ค่ะพี่พอลลี่ฝากผลงานพี่พอลลี่บ้าง
ก็เดี๋ยวจะมีแถลงข่าววันที่18เดือนนี้นะคะเป็นเรื่องใหม่ก็เดี๋ยวไว้ติดตามตอนนั้นละกันค่ะ ค่ะ
แต่แพ้ใจนี่ต้องดูนะคะต้องดู
เอ๊ะของเราก็ต้องดู
เนี่ยค่ะฉายทุกวันพฤหัสนะคะ 2 ทุ่มตรงนะคะทาง GMM 25 นะคะตอนนี้ก็มีเรื่องอื่นฉายรออยู่ค่ะก็ดูไปก่อนจนถึงเรื่องของเจนนะคะแพ้ใจค่ะแพ้ใจ
ของพอลลี่เล่นกับพอลลี่เล่นกับพี่ปอยติชดาค่ะเดี๋ยวจะไม่สนใจเดี๋ยวไม่มีใครสนใจ
อ่า
ค่ะก็เดี๋ยวลองติดตามดูค่ะ18นี้
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ